ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายแมวมาเบิ่ง กระเจี๊ยบเนาะยายแมวกระจงไว้เฮ็ดแนวอยู่แปลงหนึง ก็เก็บไปได้แล้วล่ะค่ะ ว่าอันครั้งนี้ก็สิเป็นครั้งสุดท้ายที่สิเก็บแล้วอันพันธุ์มันเนี่ยเห็นปะ นี่ ยายแมวจงไว้พอเก็บแล้วค่ะพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เนาะจงไว้แต่ทางปลายยายแมวก็เก็บ เก็บไปสุดแล้วครับ มันใกล้สิเบิดแล้วค่ะ เบิ่ง นี่ พันธุ์กระเจี๊ยบเขียวเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งฝักมัน พอเก็บแล้วมันแห้งแล้วค่ะ เบิ่งไปทางยอดมันโอ้มันใกล้ที่สุดแล้วพอ ยื้อบ่ถึงแล้ว โก้งเอา ยายแมวก็จงไว้แปลงนึงที่เพิ่งเก็บไปแล้วได้สามสี่ซอบตากแล้วค่ะ ผู้ใดสนใจกับคุณเด้อยายแมวสิทดลองในก้อนตากเสร็จแล้วก็ยายแมวก็จะคลุกเมล็ดไว้ เอาสารคลุกเมล็ดกันแมลงไว้เนาะแล้วก็ คนน่ะพฤศจิกาธันวาคนน่ะยายแมวก็ที่จำหน่ายพันธุ์นะคะ ก็สิมีพันธุ์ กระเจี๊ยบเขียว พันธุ์ผักคาดพันธุ์มะพริกยำ พันธุ์ผักชีลาวผัก ผักมะพริกเศรษฐี ตอนนั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยายแมวที่ไปเบิ่งก่อนว่า ค่าขนส่งมันเท่าไหร่เนาะแต่คนได้กำหนดราคาทึก ผู้ใดสนใจก็ติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะหรือ ก็ ก็ดีคือกันเนาะจาก เมล็ดพันธุ์จากเกษตรกรไปหาเกษตรกรค่ะ เบิ่ง นี่ ใกล้สิหั่นแล้วค่ะใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิตัดต้นแล้วค่ะเพราะว่ามันสุดแล้วเนาะว่าของยอดมันนะ นี่ของยอดมันใกล้สิเบิดมาก ยายแมวก็คัดเอาช่วงกลางค่ะ ช่วงกลางต้นจงไว้แล้วเสร็จแล้วก็ตอนปลายก็ยายแมวก็เก็บ ก็ลองให้มันแก่ แล้วนี่ก็ห่อเก็บแล้วค่ะ นี่ ระบบน้ำยายแมวก็ให้เป็นหัวสปริงเกอร์น้อยไว้เนาะ นี่ค่ะพอเก็บแล้วค่ะ กระเจี๊ยบเขียว ส่วนราคานั้นก็เดี๋ยวชื่อเบิ้งราคาขนส่งก่อนเดี๋ยวค่ะยายแมวสิ สิบอกราคาว่าสิขายโลเท่าใด มาเบิ้ง สิเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ แห้งซ้ำนี้เลยค่ะเดี๋ยว เมล็ดพันธุ์ที่ดีนี่แถวนี้เขายังผักชีลาวเนาะเขาก็ ปลายฝนต้นหนาวค่ะต้องเจอหมอกจากน้อยมันจะค่อยเม็ดเต็มดี กับอัน ผักคาดนะคะ พอเขาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ สำหรับปีนี้ก็หว่านไว้บดปีค่ะ ปีหน้าก็เก็บเฮ็ดไม้อย่างนั้นนะ ไหนข้ามปีเขาจะค่อยค่อยขึ้นดีเนาะ ยายแมวบ่ได้ฉีดยาโดนแล้วเด้อค่ะเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมาฉีดยาสามครั้งค่ะ ประหยัดยาดี ปุ๋ย ปุ๋ยบ่ได้ใช้ เพราะปุ๋ยทางดินมีแล้วค่ะ ก็เลย ปุ๋ยใช้ครั้งเดียวลงมากว่า ชุดเสมอค่ะ โอ้แห้งหมดละ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเมล็ดพันธุ์ที่ยายแมวแกะไว้เนาะ แกะแล้วก็มา ตากไว้อย่างนี้ค่ะ เนื้อว่า ตากไว้ยายแมวก็สิคัด แล้วก็สิลองเพาะเบิ้ง ว่าอัตราการขึ้นการงอกมันซ้ำใด เราต้องคอยที่ให้ขายค่ะ เอาใส่หานตากไว้อย่างนี้เนาะ เวลาถ้าเห่าบกูก็เอาสังกะสีปกเลยค่ะ ค่ะสำหรับอัน พันกระเจี๊ยบนี่กะ คุณนันเดอร์เดือนพฤศจิกาธันวาคุณเด้อค่ะยายแมวสิขาย สิสิลงอีกครั้งหนึ่งว่าสิขายเท่าไหร่แล้วก็สิเบิ่งอัตราการงอกพร้อมค่ะ ส่วนผักอันผักคาดมะพริกยำมะพริกเศรษฐีแล้วก็ผักชีลาว ก็พร้อมกันพุ่นแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลัง เลือกเมล็ดพันธุ์ไว้เมล็ดพันธุ์อยู่ค่ะยังพริกยำเนาะคนก็ว่ายังยังสิไปหมายต้นอยู่ ค่ะ หมายต้นว่าเลือกต้นงามๆเนี่ยอันฝักดีๆค่ะไว้แล้วก็เพิ่นก็จะเอาเป็นพันธุ์เนาะ ทุกปีเพิ่นก็เห็นอย่างนี้แล้วค่ะคัด คัดพันธุ์ไว้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายแมวก็ พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอันคลิปบ่ยาวเด้อค่ะเพราะว่า เฮ็ดเบิ่งวิธีเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะ เลือกแล้วเราก็คัดคัดไว้เองค่ะเพราะว่าประหยัด ยายแมวก็สิเป็นสื่อกลาง สำหรับเกษตรกรกับเกษตรกรที่อยากได้เนาะพันธุ์นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ